สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวของปีเตอร์ เคอร์เทน ฉายาของเขาคือ ผีดูดเลือดแห่งดุสเซอร์ดอร์ฟ แม้ว่าเรื่องราวของปีเตอร์จะไม่ได้โด่งดังมากนัก แต่ในแง่ของความสะพรึงกลัวแล้ว เขาได้เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่สร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้คนในเมืองดุสเซอร์ดอร์ฟ ในประเทศเยอรมัน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤศจิกายน ปี 1929 เมื่อเหยื่อ 9 คนได้ถูกฆาตกรผู้นี้ฆ่าอย่างโหดเหี้ยม โดยที่พวกเขาถูกเชือดที่คอ เลือดทะลักจนตาย บางครั้งถูกทำร้ายทางเพศ เหยื่อส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงและเด็ก เขายังส่งจดหมายไปอวดความสามารถของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ พูดง่ายๆคือ ฆาตกรรายนี้นรกส่งมาเกิดโดยเฉพาะ เขาเป็นคนที่โหดเหี้ยม วิปริตอย่างแท้จริง ดังคำพูดตอนหนึ่งที่เขาพูดในชั้นศาลว่า ผมไม่ได้เลือกฆ่าคนเฉพาะคนที่ผมรักหรือเกลียดที่พบ ขณะที่ผมเกิดความรู้สึกอยากฆ่า พูดง่ายๆคือ ฆ่าทุกอย่างที่ผมพบ ไม่ว่าจะเป็นเป็ด ไก่ ผู้ชาย ผู้หญิง และเด็กก็ตาม ปีเตอร์ เคอร์เทน เกิดเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 1883 ที่เมืองโคลนมุทไฮ ประเทศเยอรมนี เขาเกิดในครอบครัวที่ยากจน เขามีพี่น้องถึง 13 คน พวกเขาอาศัยอยู่กันอย่างแออัด เช่นเดียวกับฆาตกรต่อเนื่องรายอื่นๆ ที่ชีวิตในวัยเด็กของฆาตกรส่วนใหญ่ มักจะเป็นเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่มีปัญหา พ่อแท้ๆของเคอร์เทนเป็นคนติดเหล้าและมักมากในกาม เวลาที่เกิดอารมณ์จะบังคับให้ภรรยาเปลือยผ้า และมีเพศสัมพันธ์ต่อหน้าเด็ก อีกทั้งยังข่มขืนลูกสาวของตัวเอง จนถูกจับเข้าคุก โดยทิ้งเคอร์เทนที่ตอนนั้นจิตใจบิดเบี้ยวอยู่เบื้องหลัง หลังจากที่พ่อเขาถูกจับ เคอร์เทนก็ได้รับอิทธิพลจากเพื่อนบ้านที่ทำงานฝึกสุนัข เขาเริ่มเรียนรู้การฝึกสัตว์ และนอกจากนี้เขายังมีนิสัยทรมานสัตว์ โดยเฉพาะสุนัขของเพื่อนบ้าน เมื่อปีเตอร์อายุได้ 9 ขวบ เขาได้ก่อคดีฆาตกรรมครั้งแรก เมื่อเขาผลักเพื่อนสนิทของเขา ตกจากแพในระหว่างร่องแม่น้ำไรน์ โดยที่มีเด็กชายอีกคนกระโดดลงไปเพื่อช่วย เคอร์เทนจึงกดหัวเด็กชายคนนั้นลงใต้แพ จนสุดท้ายเด็กทั้งสองจมน้ำตาย แต่เคอร์เทนบอกกับทุกคนว่ามันเป็นอุบัติเหตุเท่านั้น ซึ่งผลปรากฏว่าพวกผู้ใหญ่เชื่อเขา กว่าที่จะได้รู้ว่าคดีนี้เป็นการจงใจฆ่า ก็ต่อเมื่อเคอร์เทนสารภาพ หลังจากถูกจับกุม เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว พออายุ 11 ปี เคอร์เทนและครอบครัวได้ย้ายมาอยู่ที่ดุสเซอดอร์ฟ และเมื่ออายุได้ 13 ปี ก็เริ่มชื่นชอบในการทรมานสัตว์ และมีความสัมพันธ์แบบวิปริตกับสัตว์ สิ่งที่เขาชอบทำกับสัตว์คือ การฆ่าและตัดหัว พร้อมกับจ้วงแทงมีดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสัตว์เหล่านั้นขาดใจตาย และสิ่งที่ได้จากการตัดหัวคือ เลือดที่พุ่งทะลักไหลออกมา ซึ่งพฤติกรรมในช่วงนั้น ยิ่งเป็นตัวเพิ่มพูน ความโหดเหี้ยมถึงชีวิตในภายหลังของเขา เมื่ออายุได้ 14 ปี เคอร์เทนหนีออกจากบ้าน เขาเดินไปตามถนน ตามหมู่บ้านหลายๆที่ เขามีชีวิตอยู่ด้วยการปล้น เพื่อเงินเพียงเล็กน้อย และยังข่มขืนผู้หญิง 1 ปีต่อมา เขากลับบ้านและฝึกงานเป็นลูกมือช่างตีเหล็ก แต่เขาก็หนีออกจากบ้านอีกรอบ จากนั้นก็ได้โสเภณี และเรียนรู้เรื่องเซ็กส์แบบพิสดาร และการใช้ความรุนแรง หลังจากนั้นเขาก็ถูกจับในข้อหาขโมย และต้องอยู่ในคุกจนถึงปี 1899 ในช่วงนี้เอง เคอร์เทนได้สารภาพว่าเขาล่อลวงหญิงสาวคนหนึ่งเข้าไปในป่า โดยเสนอให้มีเซ็กส์เพื่อแลกกับเงิน และเธอก็ตอบตกลง และเมื่อทั้งคู่กำลังมีความสุขกัน เคอร์เทนก็ได้รัดคอเธอ เพื่อหวังว่าจะกระตุ้นอารมณ์มากขึ้น แต่เธอก็ได้หมดสติและเสียชีวิตลง ตั้งแต่ปี 1900 เขาถูกจับกุมหลายครั้ง ในข้อหาหลักคือ ขโมยและพยายามฆ่า และเขาโดนแยกขังเดี่ยว เพราะเขาอาจจะทำร้ายคนอื่นที่อยู่ร่วมห้องขัง ในปี 1904 เขาได้เข้าร่วมกองทัพ แต่ก็ไปไม่รอด หลังจากนั้นเขาได้ก่อคดีวางเพลิงโรงนาที่เต็มไปด้วยสัตว์เลี้ยง กล่าวกันว่าเขาใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการยืนดูไฟไหม้จากระยะไกล ได้ยินเสียงสุกรและม้าร้องท่ามกลางเปลวไฟอย่างสิ้นหวัง เขาชื่นชอบเสียงกรีดร้องของสัตว์และมนุษย์ที่เจ็บปวดอย่างสิ้นหวัง ในปี 1905 เขาถูกตัดสินโทษให้จำคุก 7 ปี ในข้อหาปล้นทรัพย์ ในระหว่างที่อยู่ในคุก เขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ในคุกนี้ ไม่ว่าจะเป็นการสะเดาะกลอน การย่องเบา และการเรียนรู้การทารุณเพื่อนนักโทษคนอื่น แต่นั่นมันทำให้เขามักจะจินตนาการถึงอาชญากรรมต่างๆ ที่เขาจะสามารถก่อ เขาค่อยๆฟูมฟักความโหดเหี้ยมในใจเขา ให้เติบโตขึ้นมา ในเดือนพฤษภาคม ปี 1913 เคอร์เทนได้แอบเข้าไปในบาร์ที่บ้านเกิดของเขา พอดีกับที่เจ้าของไม่อยู่บ้าน ทิ้งแต่ลูกสาววัย 13 ปี นอนหลับอยู่บนเตียง เมื่อเคอร์เทนเห็นหนูน้อย หลับอยู่บนเตียง เขาก็เอามีดปาดที่ลำคอ จากนั้นเขาก็รู้สึกถึงความสุข ที่เห็นเหยื่อกำลังทุกข์ทรมาน เขาเริ่มเคลื่อนตัวไปที่ลำคอ เพื่อดื่มเลือดที่ไหลอยู่ และกัดมันอย่างรุนแรง จากนั้นก็เอามือสอดใส่ไปที่ช่องคลอดของเด็ก จากนั้นก็ใช้เลือดเขียนชื่อย่อของเขาไว้ที่ผ้าเช็ดหน้าก่อนที่จะหลบหนีไป หลังจากที่ศพเด็กถูกพบ พ่อของเด็กถูกจับ เพราะมีตัวอักษรย่อของพ่อเด็กที่ใช้ชื่อว่า PK เช่นกัน ทำให้คดีนี้จึงไม่ถูกโยงมาถึงตัวเคอร์เทน ยิ่งนับวัน เคอร์เทนยิ่งเริ่มบ้ามากขึ้น วันหนึ่งเขาใช้ขวานและมีด โจมตีคนที่เดินผ่านบนถนนของเมือง ทำให้มีผู้เคราะห์ร้ายประมาณ 20 คน และเขายังชื่นชอบเลือดที่ไหลออกมาจากร่างกายของเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย หลังจากนั้นเขาก็พยายามบีบคอหญิง2คน จนถูกจับกุมและถูกจำคุกเป็นเวลา 8 ปี ซึ่งขณะอยู่ในคุก สงครามโลกครั้งที่ 1 ก็เกิดขึ้นพอดี จึงทำให้เขารอดพ้นจากการเกณฑ์ทหาร เคอร์เทนได้รับการปล่อยตัวในปี 1921 และเขาได้ย้ายไปที่เอเธนเบิร์ก ที่นั่นเขาได้พบผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นอดีตโสเภณีที่เพิ่งออกจากคุก ซึ่งเขาชอบเธอมาก จนขอเธอแต่งงาน แต่ตอนแรกเธอปฏิเสธ เขาเลยขู่ว่าจะฆ่าเธอ เธอก็เลยยอมแต่งงานด้วยในปี 1923 2 ปีหลังจากนั้น เคอร์เทนใช้ชีวิตอย่างค่อนข้างเป็นปกติ ก็มีเพียงคดีทำร้ายร่างกายสาวใช้ โดยไม่มีการข่มขืนเกิดขึ้น ซึ่งนับว่าเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับอาชญากรรมที่เขาก่อทั้งหมด ในปี 1925 เคอร์เทนได้กลับมายังดุสเซลดอร์ฟ อันกลายมาเป็นเวทีในชีวิตอาชญากรรมของเขาอีกครั้ง กล่าวกันว่าตอนที่เขามาถึง ตอนเย็นวันนั้นเป็นวันที่พระอาทิตย์ตกที่มีสีแดงเหมือนเลือด มันเหมือนเป็นเวลาที่ปรากฏตัวของแวมไพร์ ตอนกลางคืนเขากลายเป็นคนบ้าคลั่ง ทำร้ายและข่มขืนผู้หญิงบนท้องถนน วางเพลิงโรงนา ฟาร์ม และบ้านเรือน และพยายามบีบคอผู้หญิง 5 คน จนได้รับบาดเจ็บและหมดสติไป และในปี 1929 ผีดูดเลือดแห่งดุสเซลดอร์ฟก็ถูกเปิดฉากขึ้น วันที่ 3 กุมภาพันธ์ หญิงสาวอ้วนคนหนึ่ง ถูกเขาไล่แทงด้วยกรรไกร จนได้รับบาดเจ็บถึง 24 แผล และทิ้งให้เธอตายบนท้องถนน แต่โชคดีที่เหยื่อรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ เธอให้การว่าคนที่มาทำร้ายเธอ มันเหมือนแวมไพร์ไม่ผิด และนั่นคือคดีแรกของฆาตกรที่ชื่อว่า แวมไพร์แห่งดุสเซลดอร์ฟ 13 กุมภาพันธ์ รูดอนเชียร์ ช่างวัยกลางคน อายุ 45 ปี ถูกแทงถึง 20 แผล ที่ศีรษะและลำคอจนเสียชีวิต และเคอร์เทนก็ได้ดื่มเลือดที่ไหลออกมาจากเขาด้วย ในเดือนเมษายน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมชายคนหนึ่งที่ทำร้ายผู้หญิงในพื้นที่ และเมื่อตรวจสอบก็พบว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกิดขึ้น ส่วนเคอร์เทนเองก็ได้เปลี่ยนกลยุทธ์ด้วยการหยุดก่อคดีฆาตกรรม จนถึงเดือนสิงหาคม เขาฆ่าผู้หญิงหลายคดี เป็นที่น่าสังเกตว่าเคอร์เทนทำเพื่อตอบสนองอารมณ์ทางเพศของตัวเองก็จริง แต่เหยื่อของเขากลับมีวงกว้าง ไม่จำกัดเพศและอายุ เห็นได้ว่าความซาดิสของเคอร์เทนได้มาถึงจุดที่ไม่มีการแบ่งแยกเหยื่อแล้ว ซึ่งเพราะความหลากหลายของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อและวิธีการฆ่านั้น ทำให้ตำรวจสืบคดีได้ยาก ซึ่งมีจำนวนผู้ต้องสงสัยมากกว่า 900,000 รายชื่อ เชื่อว่าเป็นผีดูดเลือดแห่งดุสเซลดอร์ฟ วันที่ 29 สิงหาคม มาเรียฮาน อายุ 20 ปี ถูกแทงเสียชีวิต ศพของเธอถูกฝังริมแม่น้ำไร ต่อมาเคอร์เทนตั้งใจขุดขึ้นมา เขาคิดว่าจะตรึงร่างของเธอกับลำต้นไม้เพื่อประจาน แต่ศพหนักเกินไป เขาจึงฝังกลับลงไปเหมือนเดิม เล่ากันว่าเขาจูบริมฝีปากของคนตาย ทั้งที่อยู่ในสภาพเลอะโคลน และมีเลือดแห้งติดด้วย และในวันเดียวกัน เคอร์เทนยังก่อคดีอีกหลายคดี ในเดือนกันยายน เขาพยายามบีบคอฆ่าผู้หญิง3คน แต่ทั้งหมดรอดชีวิตกลับมาได้อย่างหวุดหวิด แต่เหยื่อรายต่อมาไม่ได้โชคดีอย่างนั้น วันที่ 29 เอียดา รอยเตอร์ อายุ 31 ปี ถูกทุบด้วยค้อนจนเสียชีวิต และเคอร์เทนได้ดื่มเลือดจากแผลของเธอ และเขายังลงมือกับเหยื่อรายอื่นๆอย่างต่อเนื่อง วันที่ 7 พฤศจิกายน เด็กหญิงเกลทูเด อันเบลแมน อายุ 5 ขวบ ได้หายตัวไป 2 วันต่อมา ร่างของเธอถูกพบ หลังจากที่เคอร์เทนส่งจดหมาย แจ้งที่ซ่อนศพแก่หนังสือพิมพ์ เธอถูกรัดคอและแทงกว่า 36 แผล พร้อมทั้งดื่มเลือดและข่มขืนตามสูตร ในจดหมายยังมีการอธิบายเกี่ยวกับสถานที่อย่างละเอียด และแนบแม้กระทั่งแผนที่มาให้ทางจดหมาย และลงท้ายชื่อว่าอัจฉริยะ อย่างไรก็ตาม การก่อกรรมของเคอร์เทนก็มาถึงคราวสิ้นสุดลง ในเดือนพฤษภาคม ปี 1930 เขาได้ทักเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่ามาเรีย โดยที่เขาเสนอว่าจะหาที่พักให้ และเขาได้เชิญเธอไปพักดื่มน้ำชาที่ห้องพักของเขา ซึ่งอยู่ใกล้ๆ มาเรียได้ตอบตกลง เพราะเห็นว่าเขาเป็นชายที่น่าไว้ใจ แต่ในขณะที่เขาพาเธอไปส่งที่โรงแรม เคอร์เทนก็ได้ข่มขืนเธอในป่าระหว่างทาง เขาตั้งใจจะเชือดคอเธอให้ตายด้วย แต่ก็เกิดเปลี่ยนใจ และถามเธอว่าเธอจำทางไปห้องพักของเขาได้หรือไม่ เธอตอบว่าจำไม่ได้ เขาจึงพาเธอไปส่งที่ป้ายรถไฟ และเขาก็หายตัวไป ต่อมา มาเรียได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่บ้านพักของเคอร์เทน แต่เขาหนีได้ทัน และหลายวันให้หลัง เคอร์เทนกลับมาบ้าน และบอกกับภรรยาว่าเขานี่แหละคือผีดูดเลือดแห่งดุสเซอร์ดอร์ฟ และบอกให้ภรรยาไปแจ้งความจับเขาเพื่อที่เธอจะได้เงินค่าหัวของเขาเอง และสามารถใช้ชีวิตในภายหลังได้อย่างไม่อัตคัด และในวันที่ 24 พฤษภาคม เขาถูกจับกุมตัวได้ในที่สุด ปีเตอร์ เคอร์เทน ได้สารภาพความผิดถึง 79 คดี และถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม 9 ราย และพยายามฆ่า 7 ราย การพิจารณาคดีเริ่มขึ้นในวันที่ 13 เมษายน ปี 1931 และสิ้นสุดลงภายใน 8 วัน คณะลูกขุนใช้เวลาเพียง 90 นาที ว่ามีความผิดจริง และถูกตัดสินโทษให้ประหารชีวิตด้วยกิโยติน วันที่ 8 กรกฎาคม ปี 1931 ปีเตอร์ เคอร์เทน ถูกประหารชีวิตด้วยกิโยติน ซึ่งเขาได้กล่าวไว้ว่า ผมจะได้ยินเสียงเลือดของตัวเองทะลักออกมาไหม ดีแล้วจะได้จบสิ้นความสุขทั้งหลายเสียที เรื่องของปีเตอร์ เคอร์เทนอาจจะไม่เป็นที่รู้จักกันดีเท่าใดนัก แต่ในนักจิตวิทยาแล้ว นักวิจัยจัดให้คดีที่เมืองดุสเซอดอร์ฟเป็นกรณีศึกษาของศตวรรษที่ 20 คู่กับคดีของแจ็คเดอะริปเปอร์ และเคอร์เทนนับว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องรายแรกๆที่ถูกทำวิจัยคดีในแง่จิตวิทยา จนเกิดเป็นหนังสือชื่อ The Sadist ในปี 1945 หนังสือเล่มนี้ได้มีความสำคัญในการปรับปรุงทฤษฎีหลักๆกับการศึกษาอาชญาวิทยา และนอกจากนี้เรื่องราวของเคอร์เทนยังถูกนำไปสร้างเป็นหนังเรื่อง M ของผู้กำกับชื่อดังเจ้าพ่อหนังเยอรมัน ซึ่งเป็นสุดยอดหนังหลอนและเขย่าวขวัญที่อาจกล่าวได้ว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่งของผู้กำกับชื่อดัง และเป็นหนึ่งในร้อยหนังเยี่ยมตลอดกาลของนิตยสารหนึ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ